ครับ เดี๋ยวเราจะ มาดูของเล่นอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่เราเพิ่งได้มานะ เป็น ชุดไฟใต้ท้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะข้างใน นี่ซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับ แกะ โอ้โห มีชุดไฟนะครับ มีกล่อง control นะ ก็จะมีไฟทั้งหมด โอ้โห ยาวมากกี่เส้นเนี่ย ทั้งหมดสี่เส้นนะครับ อืม สี่เส้นนะ ในกล่องก็จะมี มีรูปตัวอย่างครับ แบบเนี้ย เป็น อาร์ จี บี ด้วย แล้วก็มี cable tie นะ เส้นเล็ก แล้วก็จะมีปลั๊กเข้ากล่อง control นะ ตัวนี้ จะควบคุมด้วยแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ ในการเปลี่ยนไฟเปลี่ยนอะไรนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา test กันนะครับ อันดับแรก อันดับแรกนะ เราต้องโหลดแอปพลิเคชันก่อนครับ เราสแกน คิว อาร์ code ตัวนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการ โหลดแอปตัวนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะโหลดแอปตัวนี้นะ โดยการเข้า แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ เพื่อให้เขาสแกน คิว อาร์ นะ นี่ครับ แล้วก็ลิงก์ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดเลย แล้วเขาก็จะพาเรามาที่ เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าเขาสร้างแอปนี้ขึ้นมากับ Play Store หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าครับ เดี๋ยวเขาจะวิ่งเข้ามาใน Play Store นะ เนี่ยครับ Lotus Lantern อะไรนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็จะติดตั้งนะครับ ติดตั้งเข้าไปในเครื่อง กำลังติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปรอข้างนอกนี่ครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะ แอปก็จะอยู่ที่ เนี่ยครับ อ่า เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกเลย เพราะมันจะได้ใช้งานง่ายๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาไว้รวมตรงนี้ก็แล้วกัน อ่า แอปจะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปลองเปิดเข้าดูในแอปก่อน เงื่อนไขนโยบายนะครับ เนี่ยครับจะเป็นตัว control ทั้งหมดเลยนะ ใช้วิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะ แล้วก็ปรับได้เลยนะครับ จะมี อาร์ จี บี นะครับ ปรับ อาร์ จี บี ได้นะ โอเค หน้าตาคร่าวๆของแอปก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาไว้แค่นี้ก่อน ทีนี้เราจะมาลอง test ไฟกันต่อไฟนะครับ ใช้ตัวนี้นะ เป็นที่ชาร์จแบตนะครับ ของตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ไฟกันนะครับ โอเคครับ ไฟก็จะเป็นอย่างนี้นะ เราก็มาเช็คกันก่อนนะครับ คือผมสั่งความยาวมาจะเป็น หนึ่งจุดห้า เมตร หนึ่ง สองเส้นนะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดสอง เมตร สองเส้นนะครับ เพราะว่าผมจะติดกับรถกระบะนะ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราจะไปลองปรับในแอปพลิเคชันดูนะครับต้องเปิดบลูทูธก่อนนะครับ โอเค ผมเปิดบลูทูธแล้ว ทีนี้เขาจะจับคู่นะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าชื่อเขาอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูก่อน หรือกดเรียบร้อยไปเลยก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวจับคู่ใหม่นะครับ เราเข้าแอปกันจะปิดก่อน เราเปิดใหม่นะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะสามารถเลือกตามสีได้เลยนะครับ เนี่ย อย่างผมจิ้มหน้าจออย่างเงี้ยครับ เราอยากได้โทนไหนอะไรยังไงนะครับ เป็น อาร์ จี บี หรือว่าจะตามไมค์ตามเพลงอะไรได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ ก็มีให้เลือกเยอะนะ อืม เนี่ยครับ นี่ก็ตามไมค์นะ เวลาเราพูดอย่างเงี้ย ไฟมันก็จะวิ่งตามนะครับ มันปรับเป็น อาร์ จี บี ได้นะครับ เนี่ยครับ อาร์ จี บี ได้ ไล่สีอะไรได้หมดเลย เราอยากได้สีไหนอะไรเงี้ย มันสามารถไล่ปรับได้หมดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูไฟตอนที่มัน ตอนที่ผมปรับนะ เดี๋ยวเราต้องออกจากหน้าจอนี้ก่อนนะ ก็คือผมจะ ผมจะปรับอย่างนี้นะ เนี่ย ผมจะจิ้มอย่างนี้นะ จิ้มอย่างนี้ อืม เนี่ยครับ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะ อย่างนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตั้งออโต้ไว้นะ มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะ อ๋อ นี่มันตั้งแค่แดงกับเขียวนะ เดี๋ยวผมจะลองดูแบบแบบอื่นดูนะ สีนะ เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ มันมีลูกเล่นเยอะมากครับในแอปอะ เราแบบเอาตามจังหวะก็ได้ ตามเสียงเพลงก็ได้เงี้ยครับ อยู่ที่เราจะตั้งนะครับ ส่วนเฉดสีเนี่ยเป็น อาร์ จี บี เลยนะครับ เราแต่งสี ปรุงสีสันได้ตามสบายเลยนะครับ โอเค เดี๋ยว ค่อยมาดูวันที่ติดตั้งใส่รถอีกทีนะครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะ ผมจะติดใส่กระบะนะครับ ผมเลยสั่งยาวมาหน่อย อืม มันก็จะมีระบบปิดเปิดอยู่นะครับ ใช้เชื่อมบลูทูธนะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็รีวิวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เออ เดี๋ยวลืมบอกว่าสายสายที่เขาให้มานี่คือยาวมากนะ อืม น่าจะได้ทั้งคันนะครับ โอเคครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบไฟ ใต้ท้องนะที่เราติดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดนะครับ พอเปิดแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากัน นี่นะ เปิดไฟหรี่นะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไฟเป็นสีฟ้า ตามไฟในห้องเก๋งนะครับ นี่นะครับ สีฟ้านะ จะอยู่ประมาณนี้ รอบคันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ไฟเต็มระบบนะ มีวงแหวน daylight หรี่เลี้ยว แล้วก็หรี่กระจังนะ แล้วก็ตามด้วยไฟตัดหมอกล่างนะครับ fog lamp นะ แล้วก็ไฟใต้ท้องนะที่ทำ ก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปถ่ายวิวแบบเต็มๆคันให้ดูนะครับ ตอนนี้มันถ่ายไม่ได้นะ นี่ก็จะเหลือแค่ daylight แล้วนะ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้จังหวะไฟแฟลชนะครับ มันมีหลายจังหวะมากนะ มีประมาณสองร้อยกว่าจังหวะครับ ตัวนี้คือแฟลชนะ จะประมาณนี้ ปรับความเข้มอ่อนของสีและแสงได้ด้วยนะ แฟลชนะ นี่คือจังหวะแฟลชนะครับ